สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็สามารถเปิดตัวรันขึ้นมาแล้วก็รันได้เลยนะครับส่วนผมจะใช้เป็นตัวรันในคอมนะครับ ถ้าใครใช้ตัวรันมือถือ พวกตัวรันนินจาตัวรันเดลต้าก็รันได้แบบเดียวกันเลยนะครับ คล้ายๆกันเลย วางสคริปต์ลงไปแล้วก็มันจะมีปุ่ม execute ก็กด execute ไปได้เลยนะครับ ประมาณนี้ สคริปต์ตัวนี้ก็จะมีชื่อค่ายว่าอาจอาจจะอ่านว่า Dexy Hub นะครับ ประมาณนี้เนาะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยเจ้าของ Hub ด้วยนะครับ โอเค ก็ฟังก์ชันก็จะมี Auto Megalodon นะครับ ถ้า Megalodon มันเกิดก็จะมีติ๊กถูกตรงนี้นะครับเนี่ยถ้ามันยังไม่เกิดก็จะเป็นกากบาทเนาะ สามารถเปิดไว้ได้เลย ถ้ามันเกิดมันก็จะวาร์ปไปตกให้เองนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการ Save Position การยืนนะครับ สมมุติว่าชื่ออะไรวะเนี่ย อ๋อ ปิดไว้นะครับ Auto Megalodon อย่าไปเปิดค้างไว้เนาะ ผมพูดผิดเนาะ ถ้าเปิดค้างไว้เซิร์ฟมันจะ ping นะครับ ประมาณนี้ โอเค ส่วนการใช้งานตรงนี้นะครับผมสามารถกด Save Position ได้ มันก็จะเซฟตำแหน่งการยืนของเราไว้เห็นปะสมมุติเราเดินไปตรงนี้ เดินมาตรงนี้ อ่ะ แล้วเราเปิด Auto Farm ปุ๊บ มันก็จะวาร์ปมาตำแหน่งที่เราเซฟไว้ อ่ะ เข้าใจตรงกันนะครับ ประมาณนี้ ถ้าใครอยากรีเซ็ตนะครับ ก็กดรีเซ็ตได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนนี้จะเป็นการหาแผนที่สมบัตินะครับ ก็ผมไม่ใช้นะครับส่วนถ้าใครแบบวิ่งช้าเกินพี่อยากวิ่งเร็วกดตรงนี้ได้นะครับปึ๊บมันก็จะวิ่งเร็วเห็นปะเนี่ยโคตรจวดอะทุกคนดูดิ ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครอยากวาร์ปไปหาคนก็สามารถเปิดได้นะ กดปึ๊บนี่วาร์ปไปหาคนนี้วาร์ปไปหาคนนี้ ไม่มีใน map อ่ะวาร์ปมาคนนี้ ประมาณนี้นะครับ สามารถกดรีเซ็ตได้สำหรับใครที่แบบเครื่องไม่ค่อยแรงนะครับ แบบพี่แม่งมัน lag อะพี่ก็กด boost เอฟ พี เอส ได้นะครับ มันก็จะปรับภาพให้ต่ำลงประมาณนี้เนาะ แสงสีมันก็จะไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วนการวาร์ปไปเกาะต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกด Teleport Island ได้ตรงนี้นะครับ สามารถถ้าอยากไป Vertigo ก็ Teleport มาประมาณนี้ ถ้าใครอยากไปเกาะนี่ก็วาร์ปมาได้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าใครอยากตกปลาแบบเกาะดีๆ ผมก็แนะนำเป็นเกาะนี้เลย มายืนตรงนี้นะ ตกที่ประจำของผมนะครับ ที่เดิม ที่รอเธออยู่ แล้วก็กด Save Position กด Auto Farm แค่นี้ อ่ะ เอาน่าจะปิงนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค ก็ตกได้ปกตินะครับผมส่วนถ้าใครอยากขายปลานะครับ แบบว่าเวลาจะขายปลาแล้วก็ถ้าไม่อยากให้ปลาตัวไหนโดนขายก็มาคลิกไว้ให้มันติดดาวขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับ ในมือถือผมไม่รู้นะว่าทำยังไง น่าจะกดค้างหรือเปล่าให้มันขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้มันจะไม่ขายอันที่เรากดติ๊กไว้ให้เป็นรูปดาวแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าใครจะขายปลามันก็กดตรงนี้นะ มันก็จะขายปลาทั้งหมดนะ มันจะวาร์ปไปจุดขายปลาปุ๊บ อ่ะวาร์ปปุ๊บ เห็นปะพอมาตรงนี้ คุณก็มาคุยกับมันจะขายเองอ่ะ แล้วมันก็จะวาร์ปกลับมาประมาณนี้ เออ สะดวกดีนะ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไอเทมนะครับ เพราะว่าถ้าจะใช้อันไหนก็สามารถเลือกแล้วก็กดไม่ไม่ใช่ดิ อันนี้เป็นน่าจะเป็นวาร์ปไปซื้อไอเทมนะครับ สมมติจะไปซื้อ Aurora Totem ก็วาร์ปมา เห็นปะ ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าจะซื้อก็ซื้อได้นะ อ่ะซื้อ ก็ได้มาประมาณนี้ ส่วนนี้จะเป็นการพวกซื้อเบ็ดนะครับ ถ้าใครอยากได้เบ็ดไหนก็สามารถวาร์ปไปได้เลย สมมติผมจะวาร์ปไปจุดที่ basic basic อ่ะเบ็ดนี้แล้วกันแล้วก็วาร์ปมา อ่ะถ้าจะซื้อก็ซื้อได้นะ กดซื้อได้เลย อันนี้ ถ้าผมไม่ซื้อนะ เพราะว่ามีอยู่แล้ว โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับหลักๆสคริปต์ตัวนี้ผมก็ไม่ได้รีวิวเยอะอะไรนะ ก็น่าจะรีวิวครบแล้วนี่ เออ อันนี้ remove oxygen ผมไม่รู้นะ ส่วนนี้เป็น อี เอส พี player ก็จะแบบเหมือนโปรมองอะเอาง่ายๆตรงนี้ อันนี้จะเป็นการรีเซิร์ฟแบบรีจอยอีกทีนึงอะมันเตะตัวเองออกแล้วก็เข้ามาเซิร์ฟนี้อีกรอบนึงประมาณนี้ ตัวนี้จะเป็นการแบบย้ายเซิร์ฟแบบสุ่มเซิร์ฟนะครับ มันก็จะย้ายไป ประมาณนี้นะ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ผมด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย